ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA เกมซัมเมอร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับวันนี้เจอกับทางด้านเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์ครับ โดยผลการแข่งขันในเกมล่าสุดใน NBA Summer League ของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับเกมล่าสุดก็พลาดท่าให้กับมิลวอกกี้บัคไปด้วยสกอร์ แปดสิบห้าต่อ เก้าสิบสอง ครับส่วนผลงานของเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์ครับเกมล่าสุดก็แพ้กับราชันซาคราเมนโตคิงด้วยสกอร์ เจ็ดสิบหกต่อ แปดสิบ ครับก็เท่ากับว่าเดนเวอร์นักเก็ตส์และแอตแลนตาฮอคส์ครับออกสตาร์ทในศึก NBA Summer League ด้วยความพ่ายแพ้ทั้งคู่ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้แก้ตัวครับทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับวันนี้ห้าผู้เล่นแรกนะฮะจากการคาดการณ์เท่านั้นครับ point guard เป็นโคลินเกลิสพีครับส่วน shooting guard เป็นจาเลียนพิกเกต small forward เป็นหน้าที่ของจูเลียนสตรอเตอร์ครับส่วนแม่ทัพอย่างทางด้านเพตันวัตสันครับในตำแหน่ง power forward และในตำแหน่งเซนเตอร์คู่วงในของเดนเวอร์นักเก็ตส์วันนี้ครับเป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสครับอิสมาเอลกามาเกตครับคนนี้ก็น่าสนใจอย่างยิ่งครับ เอาละไปดูผู้เล่นของ Atlanta Hawks กันบ้างถ้าเป็น line-up เดียวกับเกมที่แล้วที่แพ้ Sacramento Kings ครับ point guard เป็นโคบี้บัฟกินครับส่วน shooting guard เป็น เอ เจ กริฟฟินครับฤดูกาลที่แล้วก็ได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองของเทรยังอยู่บ้างครับส่วน small forward เป็นไทริสมาตินและในตำแหน่ง power forward เป็นหน้าที่ของเอ็มฟิองดูคาเบนเกเล่ครับส่วนเซนเตอร์คุมในวันนี้ครับคอย rebound ใต้แป้นเป็นมัวเม็ดเกครับก่อนไปเข้าสู่ช่วงของการวิเคราะห์ก่อนเกมในวันนี้ครับเราลองจับคู่ matchup ดวลกันระหว่างดาวรุ่งของทั้งสองทีมครับ ก็แม่ทัพของเดนเวอร์นักเก็ตอย่างที่ผมได้บอกไปครับเพตันวัตสันครับเกมที่แล้วนะฮะกดไปถึง ยี่สิบสาม แต้ม ห้า rebound กับสอง แอสซิสต์ครับเปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่าสุดยอดครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพของแอตแลนตาฮอคส์อย่าง เอ เจ กริฟฟินครับเกมที่แล้วกดไป สิบสอง แต้มกับ เก้า rebound ครับถือว่า rebound ได้เยอะมากครับแล้วก็มีหนึ่ง แอสซิสต์ครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal ถือว่ายังน่าผิดหวังครับ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับสำหรับ เอ เจ กริฟฟินครับ วันนี้ครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับ NBA Summer League จะไม่มีการใช้ผู้เล่นตัวจริงนะฮะก็จะมีผู้เล่นดาวรุ่งส่วนใหญ่ครับแล้วก็จาก NBA G League แล้วก็ทางด้าน NBA Draft เข้ามาครับโดยวันนี้ครับถ้าเทียบฟอร์มของ Denver Nuggets และ Atlanta Hawks ในเกมแรกถือว่ามีความสูสีอย่างยิ่งครับเดนเวอร์ก็แพ้ทางด้านมิลวอกกี้บัคส์มาครับส่วนฮอคก็แพ้ซาคราเมนโตคิงมาครับวันนี้ก็เป็นโอกาสให้ทั้งสองทีมครับได้มีโอกาสแก้ตัวในเกมนี้ครับแต่ผมมองว่าเดนเวอร์นะฮะมีดาวรุ่งที่น่าสนใจมากกว่าครับมีชื่อชั้นที่ประสบการณ์ถือว่าดีกว่าครับโดยเฉพาะโคลินเกเลสปีนะฮะแล้วก็ทางด้านเพตันวอตสันครับวันนี้ผมเชื่อใจว่าเดนเวอร์นักเก็ตส์ครับน่าจะเบียดชนะแอตแลนตาฮอคส์ได้แบบหวุดหวิดครับยืนฝั่งไก่ทอดครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ